บนเกาะสวรรค์ที่เคยสงบสุขและเต็มไปด้วยความงามของธรรมชาติเสียงคลื่นกระทบฝั่งดังในระยะไกลลมเย็นๆพัดผ่านใบไม้ต้นมะพร้าวโค้งไปตามทิศทางของลมแต่สิ่งที่ควรจะเป็นสถานที่สำหรับการพักผ่อนกลับกลายเป็นที่ที่ความเงียบสงบถูกทำลายไปในคืนหนึ่ง ภรรยาคนหนึ่งถูกพบเสียชีวิตในบ้านหลังเล็กๆที่ตั้งอยู่ติดชายหาดน้ำทะเลใสไหลเอื่อยอยู่ข้างนอกแต่ข้างในบ้านกลับเต็มไปด้วยเลือด ตำรวจที่มาถึงไม่คาดคิดว่าจะพบอะไรแบบนี้ในที่แห่งนี้เกาะที่ทุกคนเรียกว่าสวรรค์ทุกอย่างดูเหมือนจะหยุดชะงักไปในทันทีเมื่อเห็นศพของหญิงสาวคนหนึ่งนอนอยู่บนพื้นเธอถูกฆ่าอย่างทารุณท่ามกลางสภาพที่เธอคงไม่เคยคาดคิดว่าจะเกิดขึ้น ร่างของเธอยังคงถูกห้อมล้อมไปด้วยความเงียบสงบของธรรมชาติเสียงลมหายใจของเจ้าหน้าที่ตำรวจในขณะที่เดินไปใกล้ศพช่างดังลั่นในหูรู้สึกถึงความผิดปกติที่แทรกซึมไปทั่ว กลิ่นเลือดยังคงคละคลุ้งในอากาศมันเหมือนกับการตั้งคำถามที่ไม่มีคำตอบเสียงคลื่นที่เคยปลอบโยนกลายเป็นเสียงที่ดังขึ้นอย่างน่ากลัวในตอนนี้ เธอถูกฆ่าท่ามกลางความสงบแต่ทำไมถึงได้เป็นแบบนี้ เจ้าหน้าที่พยายามหาคำตอบจากทุกสิ่งที่พวกเขาพบแต่ไม่มีใครรู้จริงๆว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรใครคือผู้ที่สามารถทำให้คนที่ดูเหมือนจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบถูกทำลายไปอย่างโหดเหี้ยมแบบนี้ เรื่องราวนี้ยังไม่จบเสียงของคลื่นที่กระทบฝั่งยังคงดังอยู่เบื้องหลังแต่ในความเงียบที่แทรกซึมเข้ามากลับมีบางสิ่งที่ผิดปกติอยู่ในอากาศความรู้สึกไม่สบายใจเริ่มแผ่กระจายไปทั่วทั้งเกาะบางสิ่งบางอย่างที่เคยซ่อนอยู่ในความมืดกำลังคืบคลานออกมา เจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มสังเกตเห็นรายละเอียดที่แปลกประหลาดจากสถานที่เกิดเหตุรอยเท้าที่นำไปสู่ห้องนอนของหญิงสาวดูเหมือนจะไม่ได้มาจากเท้าของใครบางคนที่เธอรู้จักแต่กลับเป็นรอยเท้าที่ไม่คุ้นเคยลึกและหนักหน่วงเหมือนจะบอกเล่าอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ ทุกสิ่งในห้องเงียบไปหมดเสียงนาฬิกาที่คอยตอกย้ำเวลาเหมือนจะกลายเป็นเสียงดังที่สุดทุกการเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ถูกหยุดชะงักไปชั่วขณะทุกคนเหมือนจะหยุดหายใจไปพร้อมกัน ในขณะที่ตำรวจเริ่มสอบสวนต่อพวกเขาพบว่าภรรยาคนนั้นเคยมีปัญหากับชายคนหนึ่งก่อนหน้านี้บางครั้งเขาก็มาหาเธอที่เกาะนี้แม้ว่าจะไม่ได้มีใครเห็นเขาอยู่ที่นี่ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาแต่บางสิ่งในสายตาของเจ้าหน้าที่เริ่มบอกว่าเขาอาจจะยังคงอยู่ที่นี่ ความรู้สึกของการถูกจับตามองทำให้ร่างกายของเจ้าหน้าที่สั่นสะท้านแม้แต่ลมหายใจก็เริ่มถี่ขึ้น บางครั้งคนที่เราคิดว่าเป็นผู้มีพระคุณอาจจะเป็นคนที่ซ่อนความมืดมิดไว้ในใจที่ลึกที่สุดและบางครั้งความตายก็ไม่ได้เกิดจากมือที่เราเห็นได้ชัดแต่มันอาจจะมาจากเงามืดที่คอยหลบซ่อนในที่มืด คำถามยังคงวงเวียนในหัวของเจ้าหน้าที่ถ้าเขาคือผู้ต้องสงสัยจริงๆทำไมเขาถึงต้องฆ่าเธออย่างทารุณ การไขปริศนาในเรื่องนี้ยังคงต้องใช้เวลาและทุกคนที่อยู่ที่นี่ยังคงรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลอยู่ในอากาศเวลาผ่านไปช้าๆแต่ความเครียดในอากาศกลับยิ่งเพิ่มขึ้นทุกคนในที่เกิดเหตุรู้สึกเหมือนกำลังถูกบางสิ่งที่มองไม่เห็นจับตามอง ตำรวจเริ่มสัมภาษณ์ผู้คนในเกาะนี้ทุกคนดูเหมือนจะมีคำตอบที่คลุมเครือบางคนบอกว่าเห็นชายคนหนึ่งเดินออกจากบ้านของหญิงสาวเมื่อไม่กี่วันก่อนบางคนบอกว่าเขามีท่าทางที่แปลกประหลาดบางคนบอกว่าเขาไม่ได้มาเกาะนี้มานานแล้ว แต่คำพูดเหล่านั้นกลับยิ่งเพิ่มความสงสัยและปริศนาให้ลึกขึ้นเราจะรู้ได้ยังไงว่าคนไหนพูดความจริง ตำรวจกลับมาที่ห้องของหญิงสาวอีกครั้งพวกเขามองไปที่รอยเท้าที่เริ่มมืดลงจากการที่ฝนตกลงมาพื้นห้องที่เปียกชื้นเริ่มเผยให้เห็นร่องรอยของบางสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันเหมือนกับรอยเลือดที่ถูกปิดบังไว้ในบางมุมของห้องราวกับว่าใครบางคนพยายามลบล้างหลักฐานแต่ยังคงมีบางอย่างที่หลงเหลืออยู่ สายตาของเจ้าหน้าที่ตำรวจจับจ้องไปที่โซฟาในมุมห้องที่ดูเหมือนจะไม่ได้ถูกยุ่งมาก่อนร่างของผู้หญิงอาจจะอยู่ในที่นั่นไม่กี่วันแต่รอยของบางสิ่งที่เป็นของเธอกลับทิ้งร่องรอยไว้ เสียงจากภายนอกเริ่มเบาลงและเสียงฝนตกที่กระทบหลังคากลายเป็นจังหวะที่ซ้ำๆทำให้ความเงียบยิ่งหนาแน่นขึ้นไปอีกเสียงการเคลื่อนไหวเล็กๆเช่นการขยับเท้าหรือการหายใจลึกๆของเจ้าหน้าที่ทุกอย่างเริ่มดังก้องในหูเกือบจะทำให้รู้สึกเหมือนในห้องนี้ไม่มีอะไรอื่นนอกจากความเงียบและความสับสน ผู้หญิงคนนี้เคยมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบและคงจะมีอนาคตที่สดใสรออยู่ทำไมชีวิตของเธอถึงจบลงในวิธีนี้ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากนอกห้องเสียงบางสิ่งที่เคลื่อนที่จากด้านหลังหัวใจของทุกคนในห้องกระตุกอย่างแรงทุกคนหันไปมองทันที เจ้าหน้าที่ตำรวจเคลื่อนไหวไปยังแหล่งเสียงสายตาทุกคู่จับจ้องไปที่ประตูที่ยังปิดอยู่อะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ข้างในทุกคนในห้องหยุดหายใจทันที เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งเบาๆแต่ชัดเจนเสียงก้าวเดินที่ช้าและระมัดระวังมันเหมือนกับเสียงของใครบางคนที่พยายามจะย่องอย่างเงียบๆเพื่อไม่ให้ถูกจับได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจเดินช้าไปที่ประตูหัวใจของเขาเต้นแรงแต่เขารู้ว่าเขาต้องคุมสถานการณ์ให้ได้ทุกย่างก้าวที่เขาเดินไปนั้นเสียงฝนที่ตกหนักจากข้างนอกกลับทำให้ทุกอย่างเงียบลงไปเสียงลมหายใจของเขาดังขึ้นในความเงียบสองมือของเขากำปืนแน่นขึ้น เขาหยุดยืนอยู่หน้าประตูมือเขาสัมผัสลูกบิดอย่างช้าๆแต่มันกลับเย็นเฉียบเหมือนสัมผัสความกลัวที่ซ่อนอยู่ข้างใน เขาหันไปมองผู้ร่วมทีมอีกคนที่ยืนอยู่ข้างๆสายตาของพวกเขาพบกันเหมือนรู้ว่าจะต้องทำอะไรต่อไปทุกอย่างเงียบสงัดจนเหมือนเวลาได้หยุดนิ่งไป เมื่อเขาเปิดประตูออกไปอย่างช้าๆสายตาของเขาก็หยุดนิ่งไปที่ภายในห้องทันใดนั้นพวกเขาพบว่าห้องนั้น ว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ในห้องนั้นอีกแล้ว พวกเขาต้องใช้เวลาเพื่อที่จะเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นข้าวของในห้องนั้นยังคงไม่ถูกแต่ต้องแต่ทุกอย่างกลับไม่ตรงกับที่เคยเห็นก่อนหน้านี้ เจ้าหน้าที่หันไปมองหน้าต่างมันถูกเปิดอยู่เล็กน้อยรอยเท้าที่หายไปกลับมีความหมายบางอย่างที่ชัดเจนขึ้น ทันใดนั้นการระเบิดของความสงสัยเริ่มมีมากขึ้นเขาคิดว่าผู้ต้องสงสัยอาจจะหลบหนีไปแล้วแต่ทำไมเขาถึงทิ้งหลักฐานไว้เบื้องหลังทำไมถึงยังทิ้งรอยเท้าและเสียงที่ดังจากข้างใน ทุกคนในห้องรู้ดีว่าพวกเขากำลังเข้าใกล้ความจริงแต่มันจะต้องเป็นการค้นหาที่น่าตื่นตระหนกมากขึ้นกว่านี้เพราะสิ่งที่พวกเขากำลังจะค้นพบอาจจะมากกว่าความรุนแรงที่เห็นในตอนนี้ เสียงลมหายใจของเจ้าหน้าที่ยังคงดังในความเงียบที่แผ่ปกคลุมทุกคนยืนอยู่ในห้องนั้นล้อมรอบไปด้วยความสงสัยที่กำลังเคี่ยวกรำในจิตใจพวกเขาเริ่มสัมผัสได้ถึงความผิดปกติที่แทรกซึมเข้ามาในทุกมุมทุกสิ่งที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่กลับเต็มไปด้วยคำถามที่รอการไข สายตาของเจ้าหน้าที่จ้องมองไปที่หน้าต่างที่เปิดอยู่เล็กน้อยเขามั่นใจว่าไม่มีใครออกจากห้องนั้นหลังจากที่เขาเข้าไปตรวจสอบแต่รอยเท้าที่ทิ้งไว้ข้างนอกกลับชัดเจนเกินไปรอยเท้าที่ไม่ใช่ของหญิงสาวมันดูเหมือนจะนำไปสู่ส่วนลึกของเกาะที่เงียบสงบและลึกลับ เราต้องไปตามรอยเท้านี้เจ้าหน้าที่คนหนึ่งพูดด้วยเสียงต่ำและเต็มไปด้วยความตึงเครียด พวกเขาทั้งหมดออกจากห้องและเดินไปตามรอยเท้าที่ทอดยาวไปทางป่ารกข้างนอกเสียงฝนยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้พื้นดินเริ่มกลายเป็นโคลนลื่นและเปียกไปหมดการเดินทางในป่านั้นยากลำบากและความรู้สึกของการถูกเงาสืบทอดจากรอยเท้าดูเหมือนจะหนักขึ้น ทันใดนั้นเสียงของการเคลื่อนไหวดังขึ้นจากด้านหลังพวกเขาหันไปมองด้วยความตกใจท่ามกลางความมืดมิดนั้นสายตาของพวกเขาจับภาพบางอย่างได้ มันเป็นเงาของคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างหลังต้นไม้ใหญ่หายใจเงียบๆและพยายามซ่อนตัวจากสายตาของพวกเขา หยุด เจ้าหน้าที่ตะโกนออกไปเขาก้าวไปข้างหน้าแต่ร่างนั้นก็หายไปในความมืดราวกับไม่เคยมีตัวตน พวกเขาตัดสินใจไล่ตามเสียงฝีเท้าของพวกเขาดังในป่าแต่ทุกครั้งที่พวกเขาก้าวไปข้างหน้าเงานั้นกลับหายไปเร็วขึ้นทุกย่างก้าวเหมือนจะถูกปกคลุมด้วยความมืดที่ไม่สามารถหลีกหนีได้ เมื่อพวกเขาเดินต่อไปจนถึงขอบเกาะเสียงคลื่นดังขึ้นอย่างรุนแรงราวกับมีสิ่งที่ผิดปกติอยู่ในทะเลเสียงลมพัดแรงขึ้นอย่างน่ากลัวและในความมืดพวกเขาพบว่าเส้นทางนี้นำไปสู่หน้าผาชันที่สูงเกินกว่าจะปีนลงไปได้ ไม่มีทางออกที่ชัดเจน แต่ในความมืดนั้นพวกเขากลับเห็นแสงไฟริบหรี่จากไกลๆใครบางคนอยู่ที่นั่นเจ้าหน้าที่พึมพำออกมา พวกเขาตัดสินใจเดินไปยังแสงนั้นด้วยความหวังว่าจะได้คำตอบจากคนที่อาจจะอยู่ที่นั่นแต่สิ่งที่พวกเขาพบกลับทำให้หัวใจของพวกเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ ที่นั่นอยู่ในมุมมืดของหน้าผาคือร่างของชายคนหนึ่งที่พวกเขากำลังตามหาร่างของชายคนหนึ่งนั่งอยู่ที่มุมมืดของหน้าผาใบหน้าของเขาถูกแสงไฟริบหรี่ส่องอย่างไม่ชัดเจน แต่ท่าทางของเขาเต็มไปด้วยความนิ่งสงบราวกับเขากำลังรออะไรบางอย่าง เจ้าหน้าที่ทุกคนยืนนิ่งไม่กล้าก้าวไปข้างหน้าขณะที่สายตาของพวกเขาจับจ้องไปที่ชายคนนั้นใจหนึ่งสงสัยว่าเขาคือผู้ต้องสงสัยที่พวกเขากำลังตามหาหรือเป็นเพียงแค่ชายธรรมดาที่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด แต่เมื่อแสงไฟส่องไปชัดเจนขึ้น พวกเขาก็เห็นร่องรอยที่แปลกประหลาดที่แขนของชายคนนั้นรอยบาดแผลที่ลึกและเปื้อนเลือดราวกับเขาเพิ่งจะถูกทำร้ายหรือมีการต่อสู้บางอย่างเกิดขึ้น นายคือใคร เจ้าหน้าที่คนหนึ่งถามด้วยเสียงที่สั่นเครือ แต่ชายคนนั้นกลับไม่ตอบเขาหันมามองพวกเขาแววตาของเขาดูว่างเปล่าราวกับไม่มีชีวิตอยู่ในนั้น เสียงคลื่นกระทบหน้าผาดังขึ้นอีกครั้งและครั้งนี้มันดังกว่าเดิม มันเหมือนกับเสียงที่พยายามตะโกนออกมาในความเงียบที่คับแคบนี้ ชายคนนั้นยืดตัวขึ้นช้าๆก่อนที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างระมัดระวังเขาหยุดเมื่อถึงระยะที่ใกล้กับเจ้าหน้าที่และในที่สุดเขาก็พูดขึ้นมาเสียงต่ำแต่ชัดเจน คุณไม่ควรมาในที่นี้เสียงของเขากระทบหูของทุกคนเหมือนกับเสียงของบางสิ่งที่ซ่อนความจริงไว้อย่างลึกซึ้งคุณยังไม่เข้าใจ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะทันถามอะไรเพิ่มเติมชายคนนั้นก็หันไปมองที่หน้าผาเหมือนกับกำลังตัดสินใจบางอย่างดวงตาของเขาจับจ้องไปที่ทะเลที่อยู่เบื้องล่างราวกับมีสิ่งที่เรียกร้องเขาให้ไปที่นั่น มันจะจบลงที่นี่ ชายคนนั้นพูดเสียงแผ่วเบาก่อนที่จะหันกลับและเดินไปยังขอบหน้าผา ทุกคนยืนนิ่งในช่วงเวลานั้นทุกอย่างเหมือนจะหยุดนิ่งการตัดสินใจของชายคนนั้นดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าที่พวกเขาคิด หยุด เจ้าหน้าที่ตะโกนอีกครั้งแต่เสียงของเขากลับถูกกลืนหายไปในลมที่พัดแรงอย่างไม่ปราณี ชายคนนั้นหยุดและหันกลับมามองพวกเขาครั้งสุดท้ายดวงตาของเขาฉายแววเศร้าและเหมือนจะยอมรับบางสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ คุณยังไม่เข้าใจแต่คุณจะเข้าใจในไม่ช้า เขาพูดก่อนที่จะก้าวไปข้างหน้าและหายไปในความมืด เหลือเพียงแสงไฟริบหรี่และความเงียบที่ปกคลุมเกาะสวรรค์นี้ทั้งหมดยังคงสงสัยว่าเหตุการณ์นี้จะไปจบลงที่ไหนและคำถามที่ยังคงค้างอยู่ในใจของทุกคนใครคือคนที่อยู่เบื้องหลังการฆาตกรรมของหญิงสาว การไขปริศนานี้ยังไม่จบความเงียบที่เกิดขึ้นหลังจากชายคนนั้นหายไปทำให้ทุกอย่างรู้สึกหนักหน่วงเสียงคลื่นกระทบหน้าผายังคงดังก้องแต่เหมือนกับโลกใบนี้กำลังหมุนช้าลงเจ้าหน้าที่ทุกคนยืนนิ่งอยู่ในที่เดิมขณะเดียวกันหัวใจของพวกเขาก็เต้นแรงขึ้นไปทุกขณะ เราต้องหาคำตอบให้ได้ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งพูดด้วยเสียงต่ำน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความแน่วแน่ พวกเขากลับไปที่หน้าผาและมองไปรอบๆที่ที่ชายคนนั้นหายไปไม่มีร่องรอยอะไรเหมือนกับเขาหายตัวไปในอากาศแสงไฟริบหรี่ยังคงส่องอยู่ที่จุดที่เขายืนก่อนหน้านี้ความรู้สึกแปลกประหลาดที่เจาะลึกลงไปในใจของทุกคน ทำไมเขาถึงพูดแบบนั้น อีกคนถามขึ้นพยายามหาคำตอบจากการกระทำของชายคนนั้น เขารู้บางอย่าง เจ้าหน้าที่คนหนึ่งตอบก่อนจะหันกลับไปมองทางที่ชายคนนั้นเดินจากไปและมันเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมของหญิงสาว ทุกคนเริ่มกลับไปที่ห้องของหญิงสาวที่ถูกฆ่าการตรวจสอบใหม่ทำให้พวกเขาพบข้อมูลที่น่าสนใจขึ้นมีกระดาษแผ่นหนึ่งที่ถูกพับทิ้งอยู่บนโต๊ะมันไม่ได้ถูกทำลายหรือปนเปื้อนเลือดเหมือนกับที่อื่นๆ กระดาษนั้นมีข้อความสั้นๆเขียนด้วยลายมือที่ไม่คุ้นเคย สิ่งที่คุณรู้ไม่ใช่ทั้งหมดที่คุณต้องการรู้ ทุกคนในห้องหยุดไปชั่วขณะข้อความนั้นมันไม่เพียงแค่แปลกประหลาดแต่มันดูเหมือนจะเป็นการเตือนบางอย่างที่ทำให้หัวใจของพวกเขาสั่นสะท้าน มันจะต้องเกี่ยวข้องกับชายคนนั้น เจ้าหน้าที่พูดเบาๆ การตามหาคำตอบจากชายคนนั้นเริ่มกลายเป็นเรื่องที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ พวกเขารู้ว่าเขามีข้อมูลบางอย่างที่สำคัญ แต่พวกเขาไม่รู้ว่าเขาจะเป็นศัตรูหรือเพียงแค่ผู้ที่ตกอยู่ในความลับของเกาะนี้ ในขณะที่เจ้าหน้าที่พยายามประมวลผลข้อมูลทั้งหมดเสียงฝนเริ่มเบาลงและความมืดก็ยิ่งเข้าครอบงำทุกอย่างเริ่มหลอมรวมเป็นความเงียบสงัดที่หนีไม่พ้นมันเหมือนกับว่าความลับของเกาะนี้กำลังจะถูกเผยออกมาแต่ยังไม่มีใครรู้ว่าความจริงนั้นจะต้องแลกกับอะไร คำถามยังคงค้างคาในอากาศ ความเงียบที่ปกคลุมเกาะสวรรค์เริ่มกลายเป็นบรรยากาศที่อึดอัดทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้ดูเหมือนจะถูกปิดซ่อนอยู่ในความมืดที่ทวีความหนาแน่นขึ้นทุกย่างก้าวที่เจ้าหน้าที่เดินไปข้างหน้าพวกเขากลับรู้สึกถึงความกดดันที่เพิ่มขึ้นความรู้สึกว่าไม่มีใครสามารถหนีจากสิ่งที่ซ่อนอยู่บนเกาะนี้ได้ เราไม่สามารถปล่อยให้เรื่องนี้จบแค่ตรงนี้ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งพูดเสียงตึงเครียดขณะที่พวกเขากลับมาที่ห้องของหญิงสาวอีกครั้งเพื่อทบทวนหลักฐานที่พบ ทุกสายตาจับจ้องไปที่กระดาษแผ่นนั้นอีกครั้งคำเตือนสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยความหมายที่ซับซ้อน สิ่งที่คุณรู้ไม่ใช่ทั้งหมดที่คุณต้องการรู้ มันหมายความว่าอะไร เจ้าหน้าที่คนหนึ่งถามขณะที่เขาพยายามแปลความหมายของข้อความนั้น เจ้าหน้าที่อีกคนเริ่มขยับไปที่เครื่องมือสำรวจที่ตั้งอยู่ในมุมห้องทุกคนรู้ดีว่าพวกเขาต้องการหลักฐานใหม่เพื่อไขปริศนานี้แต่ขณะที่เขาสำรวจไปที่มุมห้องเขาก็สะดุดกับสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนกล่องเก่าที่ถูกซ่อนไว้ใต้พื้นไม้ นี่มันอะไร เขาถามขณะที่เขาดึงกล่องออกมาอย่างระมัดระวัง กล่องนั้นมีลักษณะเก่าแก่และดูเหมือนจะไม่เคยถูกเปิดมาก่อนเมื่อเปิดกล่องออกมาสิ่งที่อยู่ข้างในทำให้ทุกคนในห้องตกใจมันเป็นภาพถ่ายเก่าๆหลายภาพซึ่งแต่ละภาพบ่งบอกถึงการเชื่อมโยงบางอย่างระหว่างหญิงสาวและชายคนที่พวกเขากำลังตามหา ในภาพหนึ่งมีหญิงสาวยืนอยู่ข้างชายคนนั้นซึ่งดูเหมือนจะเป็นภาพในช่วงเวลาที่ทั้งสองดูมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกัน แต่ในภาพถัดไปภาพของหญิงสาวกลับมีร่องรอยของความหวาดกลัวและชายคนนั้นยืนอยู่ข้างหลังเธอในท่าทางที่ไม่มั่นคง ทำไมเธอถึงมีภาพเหล่านี้ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งถามขณะที่เขาหยิบภาพขึ้นมาใกล้ๆ มันชัดเจนแล้วหญิงสาวและชายคนนี้เคยมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและอาจจะมีเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ที่พวกเขาไม่เคยบอกใคร อาจจะมีบางสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตที่ทำให้เขาทำแบบนี้ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งพึมพำพวกเขารู้แล้วว่าเรื่องราวนี้ยังไม่จบและการค้นหาความจริงจะต้องเผชิญกับความมืดมิดที่ลึกไปกว่านั้นทุกคำถามที่พวกเขามีไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมเท่านั้นแต่มันยังเกี่ยวข้องกับความลับที่เกาะนี้ซ่อนอยู่ พวกเขาตัดสินใจจะต้องหาคำตอบจากชายคนนั้นให้ได้ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอะไรก็ตาม แต่ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็ดังขึ้นทุกสายตาหันไปมองที่เขาขณะที่เขากดรับสายมือของเขาสั่นเล็กน้อย เราพบอะไรบางอย่างเสียงจากอีกฝั่งของสายพูดขึ้นสั่นเครือและเต็มไปด้วยความเครียด มันเกี่ยวข้องกับชายคนนั้นเราต้องการให้คุณกลับมาที่ฐานทันที สิ่งที่พวกเขาค้นพบอาจจะเปลี่ยนทุกอย่างเจ้าหน้าที่ทุกคนในห้องมองหน้ากันด้วยความตกใจไม่มีใครคาดคิดว่าคำตอบที่พวกเขากำลังตามหาจะมาถึงในตอนนี้และในสถานการณ์เช่นนี้พวกเขารู้ดีว่าการกลับไปที่ฐานเป็นการตัดสินใจที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เร็วเข้า เราต้องไปตอนนี้เจ้าหน้าที่คนหนึ่งสั่งอย่างรวดเร็ว ขณะที่ทุกคนเริ่มเตรียมตัวออกจากห้องนั้นและมุ่งหน้าไปยังสถานที่ที่กำลังรอคำตอบ เสียงฝนยังคงตกหนักท่ามกลางความมืดมิดของเกาะเมื่อพวกเขาเดินทางไปยังฐานที่ตั้งอยู่ไกลออกไปรู้สึกได้ถึงอุณหภูมิที่ต่ำลงและอากาศที่แสนหนาวเหน็บทุกย่างก้าวเหมือนจะเพิ่มความตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆพวกเขาไปถึงฐานโดยใช้เวลาไม่นานเมื่อลงจากรถเจ้าหน้าที่หนึ่งคนได้เดินเข้ามาหาพวกเขาพร้อมกับหน้าตาที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวล เราเจอหลักฐานใหม่ครับเขาพูดสั้นๆก่อนจะยื่นเอกสารบางอย่างให้เจ้าหน้าที่ที่เดินเข้ามา เอกสารนั้นเป็นรายงานจากการตรวจสอบอย่างละเอียดจากการวิเคราะห์ทางการแพทย์และพยานที่เกี่ยวข้องคำตอบที่ได้รับกลับมาไม่คาดคิด ผู้ต้องสงสัยไม่ได้ทำร้ายเธอโดยตรง เจ้าหน้าที่คนหนึ่งอ่านรายงานออกมา แต่เขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมในทางที่ไม่ธรรมดา ในเอกสารนั้นระบุว่าชายคนที่พวกเขากำลังตามหาเคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับองค์กรลับที่ดำเนินการในเกาะนี้มานานหลายปี ซึ่งเป็นองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการทดลองที่ผิดกฎหมาย โดยเฉพาะการใช้คนเป็นส่วนหนึ่งของการทดลองทางจิตวิทยา และหญิงสาวที่ถูกฆาตกรรมในครั้งนี้ก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ตกเป็นเหยื่อ มันคือการทดลอง เจ้าหน้าที่ถามเสียงต่ำ ใช่ครับ เจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งตอบ และเขาอาจจะถูกบังคับให้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนั้นโดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัว ทุกคนในห้องนั้นเริ่มเข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นพวกเขารู้ว่าไม่ใช่แค่การฆาตกรรมธรรมดาแต่เป็นส่วนหนึ่งของปริศนาที่ซ่อนอยู่ลึกเข้าไปในเกาะนี้ซึ่งเชื่อมโยงกับการทดลองที่น่าสะพรึงกลัว เราต้องหาคำตอบทั้งหมดเจ้าหน้าที่คนหนึ่งพูดเสียงเข้มและเราต้องหยุดการทดลองนี้ให้ได้ แต่คำถามยังคงอยู่ในหัวของทุกคนถ้าเป็นเช่นนั้นชายคนนั้นรู้ทุกอย่างแล้วหรือยังหรือว่าเขาก็แค่เหยื่อที่ตกอยู่ในกับดักที่ลึกซึ้งเกินกว่าที่เขาจะหลบหนีได้ พวกเขาไม่สามารถหยุดตามหาได้จนกว่าจะพบคำตอบทั้งหมด เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เป็นเจ้าหน้าที่คนที่อยู่ในภาคสนาม พวกเราพบอะไรบางอย่างที่ห้องเก็บหลักฐานของเขาครับคุณต้องมาดูเอง เมื่อเจ้าหน้าที่ทั้งหมดมาถึงห้องเก็บหลักฐานในที่สุดทุกคนรู้ดีว่าพวกเขาเข้าใกล้ความจริงแล้วแต่ความรู้สึกที่ค้างคาในใจของพวกเขากลับทวีความหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆสถานที่นี้เต็มไปด้วยกลิ่นของความมืดความเศร้าและความเป็นไปได้ที่พวกเขาไม่เคยคาดคิด เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในห้องเก็บหลักฐานยืนรอพวกเขาอยู่ในมุมหนึ่งของห้องท่าทางของเขากระวนกระวายเล็กน้อยขณะที่เขากำลังถือกล่องเก่าๆที่ดูเหมือนจะมีความสำคัญมาก เราเจออะไรบางอย่างที่ห้องนี้ครับเจ้าหน้าที่คนนั้นพูดพร้อมกับยื่นกล่องให้พวกเขาทุกคนลุ้นระทึกกับสิ่งที่อาจจะอยู่ข้างในนั้น กล่องนั้นเป็นกล่องไม้เก่าที่มีการปิดผนึกแน่นหนาเจ้าหน้าที่คนหนึ่งค่อยๆเปิดมันอย่างระมัดระวังข้างในมีกระดาษและสิ่งของบางอย่างที่ถูกจัดเก็บอย่างพิถีพิถันพวกเขาค้นพบเอกสารสำคัญที่ถูกเก็บไว้อย่างดีซึ่งดูเหมือนจะมีการเชื่อมโยงไปถึงหลายเรื่องราวที่ยังไม่เคยถูกเปิดเผย เอกสารที่พวกเขาพบเป็นบันทึกจากการทดลองที่ไม่เคยได้รับการเผยแพร่มันเป็นข้อมูลลับที่เกี่ยวข้องกับการทดลองทางจิตวิทยาที่เกิดขึ้นบนเกาะนี้หลายปีมาแล้วมีการอธิบายถึงวิธีการที่ผู้คนถูกใช้เป็นเหยื่อในโปรแกรมลับโดยมีเป้าหมายที่จะทดลองวิธีการควบคุมจิตใจมนุษย์ สิ่งที่พวกเขาค้นพบยิ่งทำให้เรื่องราวนี้ซับซ้อนมากขึ้น หญิงสาวคนนี้เธอเป็นหนึ่งในเหยื่อของการทดลองเจ้าหน้าที่คนหนึ่งพูดเสียงสั่นขณะอ่านข้อมูลในเอกสารและชายคนนั้นเขาเป็นผู้ทดลองที่เคยร่วมอยู่ในโครงการเดียวกันแต่บางอย่างทำให้เขาต้องหลบหนีออกจากโครงการนี้ ข้อมูลในเอกสารบ่งชี้ว่าชายคนที่พวกเขาตามหาไม่ใช่ฆาตกรโดยตรงแต่เขาเป็นเหยื่อที่ถูกควบคุมจิตใจให้กลายเป็นผู้รับคำสั่งจากกลุ่มองค์กรลับที่อยู่เบื้องหลังการทดลองนี้การที่เขาพยายามหนีออกมาและการที่หญิงสาวถูกฆ่าก็เป็นผลจากการต่อสู้ภายในจิตใจของเขาเอง เขารู้ดีว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเขาหลบหนีแต่มันก็สายเกินไปแล้วเจ้าหน้าที่คนหนึ่งกล่าวเขาต่อสู้กับความกลัวของตัวเองและถูกบังคับให้ทำสิ่งที่เขาไม่ต้องการทำในขณะเดียวกันพวกเขาก็พบหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งแผนที่เกาะที่มีสัญลักษณ์บางอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนถูกวาดเอาไว้ในมุมหนึ่งของเอกสารมันเป็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ลับบนเกาะซึ่งไม่เคยมีใครค้นพบมาก่อน เราต้องไปที่นั่นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งพูดขึ้นขณะที่เขาจ้องมองแผนที่ด้วยความตื่นเต้นและความวิตกกังวล ในที่สุดพวกเขาตัดสินใจเดินทางไปยังสถานที่ที่ถูกระบุในแผนที่มันตั้งอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของเกาะที่ซึ่งไม่มีใครเคยเดินทางไปมาก่อนแม้แต่เจ้าหน้าที่ที่ทำงานในเกาะนี้ก็ไม่เคยได้ยินถึงสถานที่นี้ การเดินทางไปยังจุดนั้นเต็มไปด้วยอุปสรรคพวกเขาต้องฝ่าฝืนธรรมชาติที่ดุร้ายของเกาะไปตามทางที่รกและยากลำบากแต่ทุกก้าวที่พวกเขาก้าวไปข้างหน้าพวกเขากลับรู้สึกเหมือนยิ่งใกล้ความจริงมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อพวกเขาถึงจุดหมายทุกคนยืนอ้าปากค้างกับสิ่งที่พวกเขาพบสถานที่นั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่จุดหมายที่ถูกซ่อนอยู่แต่เป็นศูนย์กลางของการทดลองทั้งหมดมันเป็นห้องทดลองขนาดใหญ่ที่ซ่อนอยู่ใต้ดินสถานที่ที่เคยใช้ในการทดลองกับมนุษย์ และในห้องนั้นพวกเขากลับพบกับชายคนที่พวกเขาตามหาเขานั่งอยู่ในมุมหนึ่งของห้องพร้อมกับท่าทางที่เหมือนจะรู้สึกถึงการเผชิญหน้ากับสิ่งที่เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ คุณรู้หรือยังเจ้าหน้าที่คนหนึ่งถามด้วยเสียงเบาขณะที่ทุกคนเข้าไปใกล้ ชายคนนั้นหันมามองพวกเขาช่วงเวลานั้นเต็มไปด้วยความสงบและความสิ้นหวังในดวงตาของเขา มันจบแล้วพวกคุณจะรู้ทั้งหมดในไม่ช้าเขาพูดก่อนจะหยิบเอกสารบางอย่างออกจากกระเป๋าและยื่นให้พวกเขา เอกสารในมือของชายคนนั้นคือการยอมรับทั้งหมดการยอมรับว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของการทดลองที่ไม่ได้มีการควบคุมและหญิงสาวที่เขารักก็เป็นหนึ่งในเหยื่อที่ต้องเผชิญกับความจริงที่สยองขวัญที่สุด เมื่อเจ้าหน้าที่เปิดเอกสารนั้นพวกเขาค้นพบสิ่งที่ไม่เคยคาดคิดชายคนนั้นไม่ใช่เพียงแค่เหยื่อแต่เขาเป็นคนที่เคยมีอำนาจในการควบคุมการทดลองเหล่านั้นเขาเป็นผู้ที่บังคับให้หญิงสาวต้องเผชิญกับความทรมานและการฆาตกรรมของเธอเกิดจากความพยายามในการหลบหนีจากการทดลองนี้เอง และในที่สุดทุกอย่างก็เริ่มคลี่คลาย ความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยความมืดที่ปกคลุมเกาะนี้เริ่มสลายลงเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมคนที่อยู่เบื้องหลังการทดลองทั้งหมดได้แต่ก็ไม่สามารถแก้ไขความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วได้ เรื่องราวที่ซับซ้อนและน่าสะพรึงกลัวนี้จบลงที่จุดนี้โดยที่ทุกคนต้องรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นและยอมรับความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ความจริงที่ไม่เพียงแต่เป็นการแก้แค้นแต่ยังเป็นการชำระล้างความผิดที่ไม่อาจย้อนกลับได้ มันจบลงแล้วแต่บาดแผลที่ทิ้งไว้ยังคงอยู่ในหัวใจของทุกคน